ไหน จะบอก
เลือด
เขาบอก
เอออย่าให้เห็นหน้าข้างหลังพอ
สีไม่ใช่เลือด
เห็นข้างหลังพอให้เห็นหน้า
โถ คนก็หล่อออก เนาะอันนี้ลูกสาวคนเล็กอะ
คนเล็ก
โทษนะคะ โทษหลายโทษแล้ว
อืม
<laughs> กว่าจะตัดนี่หลายโทษแล้ว <laughs> ถ้านับโทษหลายโทษแล้ว เออ คิดถึงเขาซิว่า เออเขาหายไปไหนอะไรเงี้ย จนหายไปจนเราลืมอ่ะ คิดดูดิ คนอื่นเขาก็มากันแต่มีเจ้าเนี้ยหายไป
ผัวกลับมาทุ่มกว่าสองทุ่ม อาบน้ำนอนแล้ว
สบายแล้วมีคนดูแล คนเนี้ยไม่มีคนดูแลก็เลยต้องทำเลี้ยงตัวเอง เห็นนะ คนเรา
เดี๋ยวจะขายไอ้นี่ไง ขายส้มตำลาบน้ำตกต้มแซ่บ
ขายที่ไหนอะจ๊ะ
นึกอยู่บ้านนั่นแหละ
อ้าวแล้วมันมีแถวนั้นมันมีคน
ร้านขายของชำไงเขามันชอบมานั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน
อ๋อ ร้านร้านขายของชำอยู่แถวนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ก็มันผ่านตั้งโรงงานตั้งกี่โรง
เออแต่แต่เดี๋ยวนี้โรงงานมันเยอะอะเนาะพูดถึงอะเนาะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวหรอก
ใช่โรงงานมันหลายโรงเนี่ย เขาก็เอออย่างน้อยๆก็ เพราะว่ามันแวะกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยออกกะมาตีห้ามันก็กินเหล้ากินเบียร์กันแล้ว
ตีห้าเหรอ
ตีห้ามันมาเคาะเรียกร้านค้าแล้ว
แล้วจะเอาอะไรมาเอาอะไรมานี่นะ
อืมเราก็เลยอ่ะเผื่อมันอยากกินกับแกล้มแล้วตรงนั้นมันร้านส้มตำมันไม่มีถูกปากเลยขนาดเราไปซื้อกินเรายังว่าไม่ถูกปาก
อืม นี่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะที่ที่ว่าที่เนี่ยพยายามปลูกต้นไม้ทีละต้นสองต้นเพราะอะไรวะแล้วก็ตัดหญ้าเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการทำบริเวณสวยเราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ไม่มีมือไม่มีมือจะทำพูดง่ายๆเป็นคนชอบแบบบรรยากาศทำร้านอาหารสวยๆอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราไม่มีมือจะทำเราไม่มีปัญญาจะทำแค่เสริมสวยนี่ก็
เออ
เนาะ ก็เออ
อืม
แต่ชอบอะทำบรรยากาศสวยๆ ตรงข้างหลังก็ยังว่าอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่ให้มันดีๆเราจะไป อ่ามันมีแอ่งน้ำใช่ป่ะ มันมีแอ่งน้ำแล้วทีนี้เอ่อไม่ได้ไปลอกแล้วเอาเอาอะไรนะต้นพุทธรักษาเนาะ มีไหมแถวเนี้ยพุทธรักษาที่ดอกใหญ่ๆอะ เมื่อสมัยก่อนคนก็ชอบปลูกกันเนาะ
นี่ก็
เอามาเอามาปลูกตาม
เดี๋ยวนี้มัน
ที่มันมีแหล่งน้ำอ่ะสวยนะ
เดี๋ยวนี้มันก็ต้องหาซื้ออย่างเดียวมันหายากแล้วทุกวัน
อ่า ใช่เนี่ยเนี่ยมีพุทธรักษาเล็ก ซื้อมาหน่อยเดียวก็ ขยายซะเนาะ
อยู่บ้านก็มีต้นนึงแต่มันเป็นแบบเล็ก
เออนี่แบบเล็กเนี่ยแบบ
แบบโบราณโบราณ
โบราณโบราณน่ะจะเป็นดอกใหญ่นะสมัยก่อนบ้านย่า
มันมีหลายพันมัน
แต่เดี๋ยวเนี้ยพูดจริงๆนะเอาพูดเอาเอากันจริงๆอ่ะขายอะไรก็คนมันก็ เหล้าน่ะมันกินนะแต่กับแก้มมันไม่ค่อยกินนะ
เราก็ต้องนึกอยากมั่งแหละเราก็
เนาะเออมันต้องนึกอยากมันเนาะ
มีหลอกล่อมั่งแหละดีกว่าเราอยู่เฉยๆ
ใช่ใช่รำคาญ
มันก็เหมือนค่ากับข้าวเราซื้อของมาทำกับข้าวก็เออ
ทำกินอ่ะเนาะ
ทำกินด้วยเออขายด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเออดีดีดี
คิดอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ทำแบบแบบเป็นเหมือนอาหารตามสั่งอะตัวเอง
เราก็ทำให้มัน
ทำแบบว่าทำแบบอะไรอะอาหารตามสั่งอะเหมือนเหมือนอย่างเขามาสั่งแกงนะถ้าเรามีฝีมือเรื่องทำกับข้าวนะ ก็อยู่ได้อยู่เนาะ มันอยู่ที่เราตกแต่งบ้านอะตกแต่งร้านอะ
ร้านเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จอยู่เนี่ย
ให้แฟนทำให้อะ
ได้เหลือตก
จะเสร็จแล้ว
ถ้าให้แฟนทำให้อะทำใจหน่อย
งานเขาเยอะ
นั่นแหละถ้าให้แฟนทำให้อะทำใจ
นี่ยังให้ ยังจ้างเขาวันหนึ่งเออ ก็คือไปหน่อยนี่เหลือตกแต่งก็เออเหลือตกแต่งเนี่ยเนี่ยรองานซานะเนี่ยงานซานะเนี่ย
ก็เอาใจเขาดีๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็ทำให้
อืม
นี่
ไม่
สอนดีเนาะ
ก็ มันเป็นเรื่องปกติของไอ้นี่อยู่แล้ว
เอาใจเขาดีๆหน่อยเดี๋ยวเขามีอะไรเขาก็จะทำให้ มีอะไร
ต้องว่างไม่ว่าง
มันไม่ว่าง
มีอะไรเขาก็ทำให้หมดอยู่แล้วล่ะ
เขาก็ทำให้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเราก็เอาครีมมาใช่ไหมเราทำเล็บให้ลูกค้าใช่ไหมน้องสนิทกันแล้วเราก็เอาครีมของเรามาที่เราทาผิวอะ ครีมไอโสมมะพร้าวที่เราเคยแนะนำมันนะมันหอมใช่ไหมมันใช้ดีแล้วผิวมันจะเนียนทาให้ใครใครก็จะสัมผัสรู้ว่าว่ามันเนียนนุ่มไหม แล้วเราก็บอกว่า <laughs> ทาแล้วมันดีหอมไม่ต้องทาน้ำหอมเลยนะผิวเนียนนุ่ม อยู่กับแฟนแฟนก็ แฟนก็รักก็หลงแล้วบอกแล้วก็พูดต่อว่าแล้วเดี๋ยวน้องจะถามว่าแล้วของพี่อะมันหลงไปไหน <laughs> มันหลงไปแบบไม่กลับเลย
หลงทาง
มันหลงไปไหนไม่กลับเลย โอ้ยขำ ขำเขาเขาไม่ได้พูดแต่เรานึกได้เราก็พูดเอง เดี๋ยวน้อง น้องจะถามว่าแล้วของพี่มันหลงไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
หลงหลงไม่กลับเลย
เออ
หลงทาง
หลงไม่กลับเลยแต่ว่ามันใช้แล้วมันเราอะสัมผัสตัวเองเราก็รู้เลยมีความสุขอะเข้าใจไหม เออ
ผิวมันนุ่ม
อ่าผิวมันนุ่มอย่านึกเอ่อคนเราผู้ชายเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะผู้ชายอย่านึกว่าเขาไม่คิดนะเวลาสัมผัสแล้วมันกระด้างหรืออะไรเงี้ยอย่าคิดว่าไม่คิดนะมันคิดแต่มันไม่พูดนะ คิดแต่เขาไม่พูด อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีบางทีอ่ะแบบเราสัมผัสตัวเองเราก็รู้เราก็สบายใจไงไม่ต้องไปให้ใครสัมผัสเราสัมผัสตัวเองเราก็สบายใจแล้วพูดไปแล้วก็ขำเนาะพูดไปแล้วก็ขำกับน้องพูดไปแล้วก็น้องยังไม่ทันได้ถามเลยไม่ยังไม่ทันได้ว่าเลยแต่เราก็คิดว่า
ออกตัวไปละ
ออกตัวไปก่อนแล้วของเจ๊มันหลงไปไหน <laughs> ก็ขำก็ก็มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าอ่าบางคนเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่อ่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องอย่างนี้ใช่ป่ะเออเหตุผลของแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกัน
เออ ต้องดูแลตัวเอง
เราอะต้องดูแลตัวเองถ้าเราไม่ดูแลตัวเองใครจะมาดูแลเรา
ต้องดูแลตัวเอง
พอพูดไปแล้วกลัวน้องย้อน <laughs> ของพี่อะมันหลงไปไหนขำพากันขำเลยแต่นี้น้องยังไม่ทันคิดเลยเราคิดก่อนละรอไม่ต้องกลัว
นี่ไว้แสกข้างก็ดูดีเหมือน
แต่อะไรได้หมดอะตุ๊กตัดอะ
ปิดหัวล้านได้
นะเอาข้างหน้าน่ะพูดง่ายๆข้างหน้าเนี่ยต้องแต่งทรงอย่างเดียวเลยเนี่ยอย่าไปอย่าไปตัดม้าตลกต้อง
นะ
อย่าไปเลี้ยงม้าต้องไม่ไม่เสยหวีแสกข้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันปิดให้มันปิดนะปิดช่วงอย่างเงี้ยเห็นนะ
เสยเอาไว้เสยอย่างเดียว
อืม
เห็นไหมแต่ข้างของเราต้องข้างที่ว่าสามารถลงไปตรงนี้ได้ด้วยใช่ป่ะให้มันปิดเออแหมมาถูกที่แล้วจะทำให้รอรอแล้วห้ามไปมีใครนะ
อืม
โดนนะ
โอ้ย
เราโดนอีกช่างโดนอีก
ห้าสิบกว่าแล้วจะหกสิบอีก
เอาไว้เท่าไหร่
สองสามปีหกสิบอยู่แล้ว
ผู้ชายนี่ห้าผู้ชายนี่ห้าสิบกำลังเฟี้ยวเลย
มันเฟี้ยวมาผ่านมาเป็นร้อยแล้วก็จะมาเจอเราก็
อืม
ไม่ผู้ชายนี่ห้าสิบนี่พูดจริงนะถ้าไปเจอคนถูกใจเลยมันกำลังฟิตเลยมันกำลังมันกำลังแข็งแรงเลยผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงนะจะบอกให้
กว่ามันจะมาเจอเราก็
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะตัดผมให้เพื่อนๆชมนะคะมืดแล้วนะคะคุยกันสนุกไปเลยนะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมนะคะเราก็คุยกันสนุกไปเลยเขาก็
<laughs> เขาก็เข้ามาดูแล้ว
เออไม่เป็นไรเขาดูแล้วเขาดูก็ดีแล้วเขาเห็นเราคุยสนุกก็ดีเราไม่เครียดเอาความจริงมาพูดอยู่เรื่อยเลยผู้หญิงเนี่ยนะก็จริงอ่ะบางทีแบบมันมันอ่าบางทีเนื้อครีมเราสัมผัสได้เนาะพูดถึงอ่ะสัมผัสผิวเราได้มันเนียนมันนุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้ว แล้วเราก็พูด <laughs> เราก็พูดไป เออเขามีแฟนใช่ไหมเราก็บอกว่าแฟนจะได้รักจะได้หลง <laughs> แล้ว แล้วเราก็คิดถึงตัวเอง แล้วของเรามันไปไหนอะมันหลงไปไหน <laughs> ถ้าเรามามีของดีแล้วทำไมมันหลงไปไหนอะไรเงี้ย มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะเนาะ บางทีมันก็มีเหตุผล บางทีคนเรามาเจอกันตอนที่มันไม่ เขาเรียกอะไร มาเจอกันตอนที่มัน มันสายเกินไปเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ผู้ชายบอกฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันรู้ว่าผมฉันต้องรอ โอเคไหม มีแววแล้วยัง
มีแวว
ฮะน่ะ มีแววแล้วเห็นน่ะ
เอาข้างข้างหลังสูงอีกหน่อยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวสิ
มันยังไม่เสร็จ
นะ
จะบอกว่า เดี๋ยวจะเอา
อ๋อ
ให้มันได้ตำแหน่ง เดี๋ยวมันเด๋อแล้วมันไม่หล่อ เข้าใจปะ ถ้ามันเข้ากับหน้าเรา เชื่อช่างแล้วดีเอง เชื่อช่างแล้วแฟนจะหลง
ผมมันรักครอบครัว
รักครอบครัวใช่ไหม
ใช่
ผู้ชายก็รักครอบครัวทั้งนั้นแหละ ผู้ชายคนไหนไม่รักครอบครัวรักทั้งนั้น อุ้ย
ดับ
ดับเพราะอะไร มันร้อนเหรอ ดับ แต่ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่ใช่แบตหมดอ่ะ อ่า
แดด
ไม่ใช่แบตหมดขึ้นมาใหม่ได้ เขาจะให้ขึ้นเลย อ้าว หลุดเพราะอะไรเนี่ย
ไอ้นี่บ้างเน็ตบ้างไวไฟ
เขาหลุด อ่า หลุดไปเลย อ่า หลุดไปแล้วเรา ถ้าเราขึ้นมาใหม่ เรา เราเอาขึ้นมาใหม่เดี๋ยว
เราก็ถ่ายเครื่องใหญ่
นี่นี่เขาให้ขึ้นใหม่เลย เขาให้ขึ้นใหม่โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เขาช่วยอยู่
แสดงว่ามันหลุดแล้ว
ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่ ขอบคุณมากมากเลย นั่นน่ะ เน็ต อัน อันนี้ไม่ดีขอบคุณมากมากเลยนะคะ
มันเป็นที่เน็ต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ช่วยนะคะ
เน็ตมันหลุด
มันแย่งกัน
อืม
ตอนนี้ไลฟ์
ช่วงที่มันออกกันบ่อยๆมันก็ดึงกัน
ใช่ มันดึงกันเนี่ย มันร้อน แล้วเห็นมา ดีขนาดไหนอะแบบว่า ชอบตรงเนี้ยที่เขาช่วยเวลาที่เราขึ้นมาเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์อีกอะไรเงี้ย เขา เขาต่อให้เราเลย
แหมทำท่าไปกิน
ตับไงตับ
เหมือนกับของเรามีคุณภาพอะไรเงี้ยนะ
เนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบกินสดๆก็เอาตับ
เขาก็จะช่วย ไลฟ์ที่มีคุณภาพเขาก็จะช่วย
เราแย่ไม่กินเธอ
ไลฟ์มันดีในช่องเขาอะไรเงี้ยเนาะ ฉันไม่รู้เรื่องนะบอกเธอก็พูดของเธอไป คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย แฟนใครนะ
อ่ะมัวดูกับลูก
ไม่ใช่ก็ถ้าว่าคุณผู้ชายเนี่ย
ไม่ค่อยคุยแล้วไม่ค่อย
เราก็คุยไปเถอะน้ำไหลไฟดับ
คุยที่ไหน
ที่เราคุยเนี่ย
อยู่อยู่ด้วยกันยังไม่แทบจะไม่คุยไม่จะไม่
ที่ที่เราคุยเนี่ย แฟนเขามานั่งอยู่ ถ้าถ้าแฟนเขาไม่มานั่งอยู่ เราไม่กล้าคุย
หน้าหน้าเหมือนนี้
เขามันมันเป็นแบบมันสารแบบตรวจ ดี เอ็น เอ ไง
อ๋อ
ว่าเขาใช่พ่อเด็กไหม
เออ เราเราเข้าใจละ
นั่นแหละ แต่อันนี้เขาไม่ใช่ไง
เข้าใจว่าว่าตัวเองไม่หายไปไหนวะ
เออเขาไม่ใช่พ่อแล้วเขาตบมือ
นี่ เห็นไหม เขาแต่งให้ผมทุยลงมาอย่างเงี้ย แล้วหน้ามันจะรับกับหน้า ถ้าเรายิ่งผอมแล้วเราแบบว่าข้างหน้าก็ไม่มีผมแล้วข้างหลังก็จะเกรียนไปอีกนะ
แล้วก็ไว้ผมยาวไง
นะ
ไม่เห็นเขาไว้ผมยาวนะ มัดผมมารับอะแต่ก่อนใส่รถสีเหลืองมาไงขับรถอีเหลืองคลาสสิกมาไง
เอาเหรอเอาตอนนั้นเออใช่ ใช่ แล้วไปไหนล่ะไอ้กีเหลืองอ่ะ
ก็อยู่บ้านไง
แล้วตอนนี้
นี้มันซื้อของเยอะก็เลยเอาคันนี้ออก
แล้วทีนี้ไปตัดที่ไหนอ่ะ
เขากลับบ้านเขาแม่เขาให้ตัดเขาก็เลยเออตัดตัดผมนะลูกอะไรเงี้ยเขาเออเขาตัดนู่นอ่ะบ้านเขา
เออเขาเขาก็ดีเนาะทำให้แม่เนาะ น่ารักและเป็นลูกที่ดี
วันเกิดเมียเอ้ยวันเกิดไอ้นี่เลยเมียขออีกว่าเออเดี๋ยวตัดวันเกิดพอดีอะไรเงี้ยอ่ะก็ตัด
เออ แต่แต่แต่ถ้าผอมผอมแล้ว ไว้โอ้มันมันเลยเปลี่ยนไปเลยเลยเปลี่ยนเราก็ถึงจำไม่ได้ไง
หน้าเปลี่ยนไงไม่เรากลับมามีเนื้อด้วยมีเนื้อมีหนังด้วยตอนนั้นผอม
ตัดทรงหล่อๆต้องโชว์ อืมคิดถึงอยู่ เราทำผมไม่ดีหรือไงนะเพื่อนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดดู
ว่าว่าจะกลับบ้าน <laughs> ทุ่มกว่าสองทุ่มนี่เนี่ยเนี่ยงานซาหรอกเนี่ยโอ้ยน่ากินน้ำลายแตกมะม่วงเบากะปิ
โอ้ยน่าทานเนาะ
โอ้น้ำลายแตก
น่ากิน
ทำที่สแกนใหม่แล้ว <laughs> มารอบนั้นที่สแกน
สแกนอะไร
แกนตัง
อ๋อ อ๋อที่สแกนอันเนี้ยไม่ให้สแกนแล้วต้องไปสไปสแกนในไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่าอะไรวะ
อ่ะ
อันเนี้ยมันเข้าถุงเงิน
อ่ะเหรอ
เออมันไม่ได้
อ้าว
ต้องหักภาษี
มันไม่ได้เป็นแบงก์เรา
อันนี้เข้าบอกเป๋าตังเหรอ
เออเออ เราตัวตัวเราไปทำมาเองเราก็ไม่รู้เนาะ
เอาแล้วทำไมไปทำกระเป๋าตังค์อ่ะ
อ้าว
ก็ไม่รู้ก็แบงก์มันทำให้
ก็เขาคนละครึ่งเขาติดไว้คนละครึ่งอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่แบงก์แบงก์มันทำ
เหรอ
มาให้ตอนแรกหมดแล้วหมดเขตแล้ว
เออ มันเข้าเป๋าตังค์
ไอ้คนละครึ่งมันต้องเข้าในนั้นได้ใช่ไหมเข้าในใน
มันก็เสียภาษีดิ
เออ
ใช่ไหม
ใช่เงินเราดีๆอยู่ดีๆใครโอนเข้าใครโอนออกเสียหมด
อืม เสียภาษีดิ
เอองงตัวเองนะงงชีวิตตัวเองว่าทำไมตัวเองทำอะไร ตั้งตั้งเป็นเกือบปีมั้งหรือเป็นปีเนี่ย
เราเข้าบัญชีตัวเอง
ทีนี้ก็เลยให้เอาเข้าบัญชีแล้วลูกค้าก็รู้ตอนแรกลูกค้าทักแล้วเลยยังไปเถียงลูกค้าอีกนะ ลูกค้าสนิทกัน เขาก็ทักนะเราก็ยังไปเถียงเขาอีกนะว่า เฮ้ยให้แบงค์มันทำมาเป็นเข้าบัญชีเราอ่ะ
อืมมันต้องมีแบบเข้าบัญชีเรานี่มันเข้าเป๋าตังค์
เออมันไปเข้าทำเป๋าตังเรางงงว่ามันทำเพื่อ มันน่าจะรู้นะว่าเราจะเอาเข้าบัญชี รอสุดๆเอาขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ปลูกต้นขนุนไว้ต้นหนึ่งได้แล้วต้นขนุนต้นหนึ่ง อยากได้มะม่วงไอเนี่ยมะม่วงเขียวเสวย เอ้ยมะม่วงไอ้นี่ไม่ใช่มะม่วงอะไรนะมะม่วงไอ้แก้วขมิ้นน่ะ แก้วขมิ้นมาปลูกไว้
แล้วก็มีลูกใหญ่
เออ
มอง
แล้วก็สามฤดูด้วยเนาะสามฤดูเอาไว้แบบเวลา เวลาเดี๋ยวนี้แก้วขมิ้นมันสามฤดูป่ะ
คนละอย่าง
คนละอย่างใช่ไหม
แก้วเขมร
อยากได้อ่ะ
แก้วเขมร
มะม่วงแก้วขมิ้น
อันนี้แก้วเขมร
ฮะ
แก้วเขมร
มันเหลืองเหลือง
มันไม่ใช่แก้วไทยมันเป็นของแก้วของเขมรพันธุ์มันอ่ะ
อันนั้นแน่แต่อร่อยมาก
เออ ไอ้บ้านเขาอ่ะแก้วไอ้มะม่วงอ่ะเขาปลูกเกาะกลางถนนเลยนะที่สารคดีไปทำอ่ะเนี่ยแหละก็แก้วขมิ้นเนี่ยแก้วเขมรนะอันเดียวกัน
เนี่ยผม
มันไม่ใช่แก้วไทย
พอพอพอตัดแต่งทรงแล้วหล่อเลยอ่ะทีนี้เช็คผมก็สวยแล้วเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมัน
ผมมันบางผมอะ
ไม่ผมบางเนี่ยยิ่งผมบางผมหนาไม่สำคัญสำคัญตอนเราทรงเนี่ยแหละทรงเนี่ยสำคัญให้มันเข้าให้มัน balance เข้ากับกับกับเรา
ดินเลย
อย่าอย่าไปเน้นสั้นหรือเน้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่างต้องรู้อ่ะหมายถึงว่า จะเอานี่จะแสกอะไรแสกอะไรก็ได้หมดนะนะแต่ว่าจะแสกอะไร
แหกข้าง
เอามาเตอ
ม้าไม่ได้หรอกม้าไม่หล่อจริงบอกจริงขอบอก ให้มันรับกับ เขาเรียกว่าให้มันปิดตรงช่วงเนี้ย แสกแสกให้มันปิดนะเนาะ โอเคไหม
ใช่
อืม
เขาเรียกอะไร
ต้อง
เขาเรียกง่าม อะไร
ตีนควาย
ก็เรียกอะไรนะ
ง่ามทอไง
อืม
ก็รอยตีนควายเนาะ มันไม่ได้ไอ้นี่มันเป็น
พูด
เว้าลงไปมันก็เออ
พูดจา
มันก็เหมือนกันหน้าผากหน้าผากเมียก็กว้าง
หน้าผากกว้าง
ฮะจริงเหรอ
เห็นก็
เดี๋ยวจะทำให้หล่อเลยนะ
เนี่ยหน้าผากเงินล้าน
หน้าผากเงินล้านใช่ไหม
เงินล้านหรือหัวล้าน
ตัดและหล่อลงมาเรื่อยๆ
เอาลงนะ
หล่อรับรอง
เอาลงนะ
เพราะอะไรเพราะว่าเราจะตัดผมเนี่ยไม่ได้ตัดสั้นอย่างเดียวตัดผมจะแต่งทรงให้
ต้องแอบออกแบบตรงด้วย
ใช่ออกแบบทรงผม ไม่ได้ตามใจทุกอย่างนะต้องแนะนำ เวลาที่ลูกค้ามาลูกค้าว่าลูกค้าน่ะไม่รู้หรอกแต่คืออยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็เอาโทนนี้แหละแต่ว่า มันต้องแตกต่างกันไปกับศีรษะของแต่ละคนแล้วก็รูปหน้าของแต่ละคน
เหมือนใน ไอ้นั่นอะในในคลิปอะ จะเอาทรงนี้ออกมาได้อีกทรง
อืมต้องเอาทรงที่เขาต้องการนั่นแหละแต่ว่าเราถ้าเราถ้าเกิดสมมุติไม่ได้จริงๆเราก็ต้องแนะนำเขาก่อน ว่าเออมันประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมหัวค่อยทุยหน่อย
ทุยสวยเลย
ต้อมหัวค่อยทุยหน่อยนะแก
ก็เวลา ขนาดลูกค้าไม่มาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็คิดมากนะเอ๊ะเราทำไม่สวยได้ไงวะ
มันไม่มีเวลามา
อืม
ก็ก็บอกก็บอกทำดีอยู่ทำดี
มีน้องอยู่คนนึงพูดแล้วโอ้ยเจ๊ทำซะขนาดนี้ หนูไม่คิดถึงเจ๊ได้ไงโอ้พูดซะเจ๊น่าสงสารเลยเนาะทำขนาดนี้ อาจารย์น้องมันก็ใช้คำพูดไม่เป็นเออทำซะขนาดนี้ก็ขำก็เลยโอ้พูดซะเจ๊น่าสงสารเลยเนาะ เออบางทีก็ฮากันเนาะบางทีคุยกับลูกค้าเนี่ยเราก็อารมณ์ดีนะลูกค้าก็ฮา หนูไม่คิดถึงเจ๊ได้ไงเจ๊ทำซะขนาดนี้ว่ะ เราก็จะสับในส่วนที่มันหนาฝ่าแต่ส่วนที่มันบางเราก็จะไม่สับเพราะว่า มันจะไปไปรับกัน เขาบอกแล้วมึงจะมาบอกทำไม เห็นนะเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยนิสัยอย่างเงี้ยเวลาพูดแล้วก็ตอบเองคิดเอง
พูดเองเออเอง
เออพูดเองเออเองคิดเองว่าเขาจะว่าเรา อะไรอย่างเงี้ยตรงหน้านี้จะแสกอ่ะแสกแสกซ้ายแสกขวาบอกมา
เป๋ซ้ายเป๋ขวา
เป๋
นี่แหละอย่างนี้แหละ
จะจะเป๋ซ้ายเป๋ขวา
ไม่ใช่เสยอย่างเดียว
งี้เลยเสยอย่างนี้เลยฮะ
เนี่ยแหละ
อ่าเสยมาแล้วก็ให้มันให้มันนะ
เสยฟูฟูเนี่ย
เออโอเคใช่ไหมอ่า
นี่แหละ
อ่า เห็นไหม หล่อเลยแต่เราจะมาปิดตรงนี้ไงเนี่ยถ้าเรามาปิดนะมันก็มาปิดได้นะนะ โอเคไหมถ้าเกิดว่าเรา
โอเค
อ่าถ้าเรามาปิดเงี้ยเนี่ย
ทรงผม
ไอ้ที่เราเราเราเสยพอมันแห้งแล้วมันก็จะมาตกมาปิด
ยุคเก้าศูนย์
โดนลูกแซว
เนี่ย
เนี่ยเห็นป่ะ
ยุคเก้าศูนย์
เนี่ย
ยุคเก้าศูนย์
โอเคป่ะ
พ่อมึงเกิดแปดศูนย์ไง
โอเคไหมเนี่ยเนาะ
ยุคแม่ยุคแปดยุคเก้าศูนย์
ยกเซ็ต เสยเสยไปเนี่ยให้มันฟูฟูข้างบน
ให้มันฟูๆแล้วเดี๋ยวมันก็ตกมาเองเนาะ โอเคป่ะ
อ่า
เออ โอเคคือ
ยุคยุคแม่ยุคเก้าศูนย์นะยุคพ่อมึงแปดศูนย์
อายุไม่เกี่ยวบอกอายุคือเพียงตัวเลขนะ
อืมนี่เป็นตัวเลข
เป็นเพียงตัวเลข ช่างมันเถอะ
แล้วไปกินไอติม
บางคนอายุน้อยหัวงี้โหไม่ได้ดูแลตัวเองหัวขาวข้นเลย
เนี่ยเขาไม่ได้อะไรนะเนี่ย เนี่ย
เขาเขาดูเขาดีของเขาเองว่างั้นแหละ
เขาเขาไม่มีหงอกเนี่ยเพิ่งจะมีมาปีนี้นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยไม่ได้โกกไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ผมก็อย่างเงี้ย
อ่ารอแล้วยังเนี่ยรอแล้วเนาะ
ถูกใจยังนะโม
ถูกใจยังถามจริง เนี่ย
ต้องถามลูกสาว
นี่ยิ้มยิ้ม
ลูกสาวถูกใจไหมลูก ถูกใจไหมคะ พ่อไว้ถามลูกสาวถูกใจไหม โอเคนะลูกสาวบอกถูกใจแต่รอจริง รอฟอเดิมเห็นไหม ก็ พี่ตุ๊กตาก็
ขอให้ ขอให้ตัดผม
พี่ตุ๊กตาก็เสร็จแล้วนะคะตัดผมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปโกนหนวดให้ลูกค้านะคะแต่ว่าพี่ตุ๊กตาจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะก็วันนี้ก็ เอ่อจบไลฟ์นี้แค่นี้ก่อนนะคะก็เห็นทรงผมนะคะหล่อแล้วนะคะนี่ลองทรงนะคะ ก็นี่ประมาณนี้นะคะ <laughs> ลูกค้าลูกค้าหล่อไม่อยากให้เห็นหน้าเยอะนะคะ <laughs> เขาหล่อแต่เขาไม่อยากให้เห็นหน้าเยอะนะคะก็วันนี้ตุ๊กตาก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมในไลฟ์นะคะก็เดี๋ยวพบกันสามทุ่มนะคะตุ๊กตาก็จะมาไลฟ์ในเรื่องแนวทางการทำงานแล้วก็แนวทางการใช้ชีวิตนะคะวันนี้ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋ออันนี้ เพื่อนๆพี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวยตุ๊กตาด้วยนะคะวันนี้ตัดผมทรงสุภาพบุรุษให้เพื่อนๆชมนะคะแล้วก็ฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย TuktaSalon&Baber ช่องเพจเอ้ยแล้วก็อย่าลืม <laughs> ก็ฝากถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะวันนี้ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย